เฮ้ย เคยสงสัยปะทำไมเราต้องทำงานงกมกเพื่อซื้อของที่แม่งก็ไม่รู้ว่าอยากได้จริง ๆ หรือเปล่า นี่แหละทุนนิยมไงเพื่อน เออ ทุนนิยมมันคือระบบเศรษฐกิจที่แบบใครมีของ ใครมีเงิน ก็สามารถซื้อขาย แลกเปลี่ยนทำธุรกิจได้หมดไม่ต้องรอให้รัฐมาคุม ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยกำไรล้วนๆแม่งมีมาตั้งแต่ยุโรปยุคพ่อค้าทะเล เรือใบแล่นขายของไปทั่วโลก แล้วก็เริ่มบูมหนักตอนปฏิวัติอุตสาหกรรม เรื่องจักรโรงงานเงินไหลเป็นสายน้ำเลย อุดมการณ์มันเท่ดีนะ เอาจริง มันบอกว่าถ้ามึงขยัน ถ้ามึงทำโคตรดี มึงก็รวยได้ใครๆก็มีสิทธิเสรีภาพในการไล่ตามฝัน แม่งฟังดูเท่ปะมันทุกคนเป็นเศรษฐีได้ <laughs> แต่แต่แต่โลกมันไม่ได้แฟร์ขนาดนั้นเว้ย ข้อดีคือของถูกลง เทคโนโลยีโคตรพัฒนา มีแรงผลักให้คนสร้างสรรค์ของเจ๋งๆ แต่ข้อเสียแม่งก็ดำมืดอยู่ ช่องว่างระหว่างรวยกับจนเหี้ยมาก คนงานบางทีกลายเป็นแค่ฟันเฟือง ใครทุนเยอะก็มีอำนาจเยอะกว่า แล้วก็บริษัทใหญ่แม่งคุมทุกอย่าง ตั้งแต่เรากินอะไร ดูอะไร เชื่ออะไร ฟังดูเหมือนเราเสรีนะ แต่จริงๆ แล้วเรากำลังวิ่งไล่ของที่เขาอยากให้เราอยากทำงานเหนื่อยแทบตายเพื่อซื้อความสุขแบบสำเร็จรูปแล้วสุดท้ายเราเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริงๆ หรือเรากำลังเป็นสินค้าที่ระบบแม่งเอาไปขายวะทุนนิยมแม่งดีนะ แต่ก็น่ากลัว แล้วมึงคิดไงว่าเรากำลังเลือกใช้เงิน หรือเงินมันกำลังใช้เราอยู่กันแน่ <laughs> โลกมันหมุนว่ะเพื่อน เฮ้ย โอ้